สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงไฟล์ api เพื่ออัปเดต mod Auto นะครับ อันแรกให้เปิดไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ ที่เราเก็บพวกไฟล์นี้ครับ api dot json client อะไรพวกนี้ครับ ของคุณอาจจะพบโปรเจกต์อยู่ข้างในนี้นะครับ แต่ผมเอาออกมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่มี หลังจากนั้นไปที่ api dot json นะครับ ก็เปลี่ยน ไอ พี ตรงนี้เป็นของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ game file version นะครับ ก็คือไฟล์ของไฟล์ mod ของเราครับ ขั้นแรกไปที่ This พี ซี นะครับ ไปที่ Drive C ครับ ก็ XAMPP นะครับ ก็ htdoc ตอนแรกเราจะไม่เจอพวกนี้นะครับ ให้เราก๊อปไอ้พวกนี้ทั้งหมดเลยครับ ยกเว้นคำว่าโปรเจกต์นะครับ ให้เราก๊อปมาแล้วก็เอามาวางนะครับ ในวางในพวกเนี้ย htdoc นะครับ พอมาวางเสร็จจะได้พวกนี้มานะครับ หลังจากนั้นให้ไปที่ เอ พี เค ที่เรา build ไว้ครับ ของผมอยู่ในโปรเจกต์ แล้วก็แอป build แล้วก็ output นะครับ ก็ เอ พี เค debug อันนี้ก็คือไฟล์ launcher เอ พี เค ที่ผม build เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ copy หรือตัดมาก็ได้ครับ ก็มาวางในตัวนี้นะครับ ก็เปลี่ยนไป วางทับไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ตัวนี้มาครับ คือ launcher ที่ให้คนอื่นโหลดนะครับ ส่วน client เอ พี เค ก็คือ เอ พี เค ของเรานะครับ ถ้าคุณจ้างคนอื่นบิวมา คุณก็จะต้องมี เอ พี เค ที่ให้คนอื่นโหลดใช่ไหมครับ หรือว่าของใครเป็นของ XAMPP เอ พี เค ก็ไปโหลด เอ พี เค ของเว็บ XAMPP มานะครับ หลังจากที่ได้เสร็จเรียบร้อย คุณก็มาวางตรงนี้ครับ มาวางตรงนี้เลยใน htdoc นะครับ ไม่ใช่ไฟล์นี้ดิ อันนี้ครับ XAMPP htdoc วางเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับ ชื่อเดิมอาจจะเป็น xampp dot apk นะครับ แบบเนี้ยคุณก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วก็เป็น client นะครับ dot apk แบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีให้คนอื่นโหลด Launcher ของเรานะครับ คือพิมพ์ไป เอช ที ที พี นะครับ ก็ colon slash slash แล้วก็ตามด้วย ไอ พี ของ วี พี เอส เรานะครับ ของผมเปิดในเครื่องตัวเองก็จะเป็น ไอ พี นี้นะครับ ก็ slash launcher นะครับ dot apk นะครับ นี่ครับก็จะโหลดเรียบร้อยนะครับ แจกลิงก์นี้ให้คนอื่นโหลดนะครับ พอเขาติดตั้งไปมันจะเช็คครับ ขั้นแรกจะเช็คว่ามี Data ของเซิร์ฟเราไหม ถ้าไม่มีมันจะโหลดตัวนี้ครับ เกม dot rar ครับ อันนี้ ถ้ามีเสร็จ มันจะเช็คครับว่าไฟล์อัปเดตของเราเนี่ย มันตรงตามเวอร์ชันของเราไหม นี่คือเกมไฟล์เวอร์ชันของเรานะครับ ถ้าเราติดตั้งไปแล้ว มันไม่ตรงแน่นอนครับ หรือเราต้องลองปรับอันนี้ก็ได้ครับ ไปที่ Data นะครับ ก็ ver i n i นะครับ นี่เกมไฟล์เวอร์ชัน แต่ของคุณจะไม่ใช่เลขสองหรอก เพราะว่าของที่แจกไปอาจจะเป็นเลขสิบเอ็ดนะครับ ปรับให้มันไม่ตรงครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ตรงกับสิบเอ็ด จะบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งอะไรก็ได้ครับ พอโหลดไปปุ๊บมันเช็ค ไม่ใช่สอง มันก็จะโหลด พอโหลดไฟล์เสร็จ มันจะเช็คตัวนี้ต่อครับ เอ้ยไม่ใช่ มันจะเช็ค อืม อ่า ถูกละ มันจะเช็คตัวนี้ครับ ตัว mod ขั้นแรกมันเช็ค อ่า นี้ก็คือ Data ถ้าไม่มี ถ้ามี Data มันจะโหลดอันนี้ โหลดเสร็จ มันจะเช็คเวอร์ชัน ถ้าอันนี้ผมเป็นเวอร์ชัน สมมติมันเป็นหนึ่งนะครับ แล้วในเกม ไอ ไอ ครับ แล้วก็ตรง ver dot ini นะครับ มันเป็นสอง หนึ่งไม่ ไม่ตรงกับสองครับ อันนี้เป็นสอง ส่วนนี้เป็นหนึ่ง มันจะทำการโหลดอีกครั้งนะครับ รอบสองมันจะโหลดตัวนี้นะครับ ไฟล์อัปเดตนะครับ เราก็ต้องไปที่ไฟล์อัปเดต แล้วก็นี่คือ mod นะครับ mod ที่เราลงไว้ เอ่อ เช่นในตัวนี้ครับ กดแล้วก็คลิกขวาก็เพิ่มไปเป็น .ir นะครับ จะได้ แซม ดอท ไอ อาร์ มาแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้แหละ htdoc ของเรานะครับ จาก XAMPP นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อ แซม ดอท ไอ อาร์ เป็นตามนี้ครับ ไฟล์อัปเดตนี้ผมน่าจะเขียนผิด ไฟล์อัปเดตนะครับ ไม่ใช่อัปเดต ยู พี ดี นะครับ แล้วก็ .ir พอมันเช็คไม่ตรงกันปุ๊บ มันจะโหลดในตัวนี้ครับ นี่คือไฟล์ mod ของเรา ก็คือการโหลด mod นั่นแหละครับ ถ้ามัน ถ้ามันตรงมันจะเป็นเลขหนึ่งเรียบร้อยนะครับ วิธีการอัปโหลด mod ก็ นี่ครับ สมมตินี่เป็น Data ของผมนะครับใน Android เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็ กดที่ XAMPP นะครับ ก็แตกไฟล์ออกมาเป็น ไอ อาร์ นะครับ เรามาที่ XAMPP htdoc นะครับ ก็กดวางไปนะครับ เราจะได้ แซม ดอท ไอ อาร์ นะครับ สมมติว่า ผมแตกไฟล์ตัว แซม ดอท ไอ อาร์ มานะครับ ตอนแรกจะได้แบบนี้ครับ เอามาวางในนี้ปุ๊บ เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าเราจะอัปเดต mod นะ เป็นไฟล์ อัพนะครับ เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนเลขบวกไปหนึ่งนะครับ อันนี้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสองครับ ก็กดเซฟไปปุ๊บ พอคนเข้า launcher ไป มันจะเช็ค Data ของเรานะครับ ตอนนี้ Data ของเราคือ อ่า สมมุติว่าเป็น สิบเอ็ด แล้วนี้เป็นเลขสองไม่ตรงกันนะครับ มันจะทำการโหลดนะครับ คือโหลดตัวนี้แล้วก็แตกไฟล์ลงเครื่องเราเองอัตโนมัตินะครับ เรา launcher อ่า ไม่ใช่ดิ เรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ Data ของคุณอ่ะ มันจะอัปเดต mod ลงไปอัตโนมัตินะครับ เป็นการอัปเดต auto นะครับ เดี๋ยวเข้าเกมมาเช็คไม่ตรงก็อัปเดตแบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็เมนไว้นะครับ หรือใครไม่เข้าใจก็ถามผมได้นะครับในดิสส่วนตัวนะครับ หรือลงช่องแชทปกติก็ได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ช่องคอมเมนต์ครับ